มารับบอลครับขับมาที่อภิสิทธิ์ เล่นกับปฐมพล ข้างในมีธีรศิลป์คนเดียวยังไม่โยนครับ ครอสมาจังหวะนี้ธีรศิลป์บงจ่อๆเลยครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับธีรศิลป์แดงดา
มีคนเดียวในแดนหน้าแต่ก็ทำประตูได้ครับธีรศิลป์แดงดาครับ ทำประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้แล้วก็เป็นลูกที่สามของ บีจีปทุมยูไนเต็ดครับ นี่ครับลูกเปิด ของสรัตอยู่เย็นครับ ยืนอยู่คนเดียวเลยครับผู้เล่นแนวรับเชียงใหม่สามคนไม่มีใครประกบเลยครับยืนห่างหมดเลยครับ
แล้วโยนแม่นจริงๆครับสารัตเล็งไปแล้วครับว่าต้องธีรศิลป์แล้วดูครับเทคตัวมง โอ้โหฮอตจริงๆครับฤดูกาลนี้ สมบูรณ์แบบครับประตูนี้ของธีรศิลป์นะครับ แล้วก็เป็นประตูที่ห้าของตัวเองด้วยครับในฤดูกาลนี้ครับเกมนี้นี่ซัดไปสองแล้วครับ ลุ้นแฮตทริกเลยครับ อายุสามสิบสาม